3 2 1กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะ วันนี้คุณอยู่ในเกม Phantasy Star Online 2 New Genesis ครับ ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆ เท่าที่มันจะสั้นได้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย อย่างแรกครับ มาโม้นิดนึงนะ โม้ไม่เรียกว่าโม้อะมาพูดคุยดีกว่า ก็ใครที่ช่วงนี้ เขาเรียกว่าไงอะเวลกันสูงๆใช่ไหมก็แน่นอนครับ คุณเริ่มจะมีปัญหากับการเก็บของใช่ไหมเก็บของนะ ก็อย่างนี้อย่างที่เห็นครับ Inventory เรามี 100 ใช่ไหม All Store นี่ครับ แต่ว่าใช้จริงมันไม่ 1 มันไม่1,500หรอกนะ ขอบอกไว้ก่อน ก็แล้วก็มี Character Store Drop Store Drop Store จะทำงาน เอาแบบนี้ก่อน Inventory Store ครับ อย่างแรกคือ Store ที่เราจะแบกของได้ 100 นะครับ ให้คุณจำไว้อย่างนี้ พอหลังจากแบกของแล้วคุณ drop เกิน100มา มันก็จะย้ายมาอยู่ที่ drop store นะ ตรงนี้ drop store ก็จะมาแงกอยู่ที่นี่นะ ก็ใครที่ของตรงนี้เต็มแล้วไปเอาออกซะด้วยครับ ไปขายออกไปอะไรก็ได้นะ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ Basic Store ก็จะเป็นคลังเก็บของปกตินะครับ ปกติเลยนะ ปกตินะมีอยู่ 200 นะครับ ก็รวมจาก คุณสามารถตอนนี้คุณสามารถเก็บของได้ 300 นะบวก150 เป็นที่ drop store นะ แต่ว่า drop store ผมไม่สามารถยัดของกลับเข้าไปได้ แต่สามารถดึงของกลับมาได้อย่างเดียวนะครับนี่ตรงนี้ไว้ แล้วก็ส่วนปัญหา บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ และ C Store นี่มันมาจากไหนมันคือ character ครับ character store นะ คือเราจะสามารถสร้างตัวละครที่ 2 ที่ 3 ได้นะครับ แน่นอนครับ รวมกับตัวละครเรา 100 เอ้ย ไม่ใช่ดิ อาจจะรวมก็ได้นะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันผมมีอยู่ 3 ตัวละครนะครับ เพราะว่าตัวเกมสามารถสร้างได้ 3 ตัวละครนะ และ 3 ตัวละครนี้ก็จะมี store ของ character โผล่ขึ้นมานะครับ ก็มี 3 store ก็รวมเป็น 300 นะครับ 3 ตัวนะ ก็ไปสร้างทิ้งๆกันไว้ก็ได้ครับนะ เป็นเอาไว้ที่เก็บของก็ได้นะ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเก็บของมาคุณก็จะเจอไอ้พวก silver เนี่ยนะครับ silver ปะ ปีเนียม <laughs> silver กับ gold premium sword อย่างเงี้ยให้คุณเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะขายบ้างก็ได้ถ้ามันล้นเหลือเกินไปนะ ไอตัวนี้มันจะมี skill ที่ว่าจะเพิ่ม EXP เวลาเราอัปเกรดให้กับอาวุธที่เราอัปเกรดนะครับ ก็เราน่าเก็บกันไว้ด้วยครับ ทั้ง silver ทั้ง gold นะ ส่วนวิธีหาได้มาจากไหนก็พวก PSE นะครับ แล้วก็พยายามเล็งมอนที่เป็นตัวทองทองตัวเงินเงินเข้าไว้นะ หรือว่าบางทีเดินเจอใน map อะเป็นตัวทองทองตัวเงินเงินอะที่มันสีมันเด่นเลยแล้วมันก็จะมีวิ่งวิ่งวับวับรอบตัวนะ ให้คุณไปตีไอ้พวกนี้นะครับ ก็มีโอกาส drop นะครับ นะ อีกส่วนหนึ่งที่มาจะมาพูดคุยคือไอ้นี่ครับ การสวิตช์เขาเรียกว่าไงนะ switch role ของอาวุธใช่ไหมคุณก็น่าจะรู้อยู่แค่เรื่องลูกกลิ้งเมาส์นะครับ แต่ปัญหาคือว่า คุณอยากจะสวิตช์ในส่วนของไอ้ sub ไอเนี่ย sub ไอตัวเพจเนี่ยเห็นไหม sub เนี่ยคุณอยากเปลี่ยนคุณก็เข้ามากดในนี้ก็ได้ครับนะก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะ แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งคือการหมุน role เนี่ยแล้วก็เปลี่ยน เป็นแบบเนี้ยเนี่ยเปลี่ยนอย่างเงี้ยเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับ เปลี่ยนนะ คือการเปลี่ยนอย่างนี้คือการทำได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องผมตั้งปุ่มไว้ยังไงนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ control setting นะครับ แล้วก็เป็นคีย์บอร์ดนะ มันจะเป็นในส่วนของไหนตัว R ผมตั้งไว้ตัว R นะ แต่คนอื่นตั้งไว้ยังไงก็ไม่รู้นะครับนะ เป็นตัวเวอร์ชั่นเดิม เดี๋ยวก่อนนะ หาก่อนนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ มันอยู่ที่ subpage ใช่ไหม subpage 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 ไม่มี ไม่มี ไม่เจอ หาไม่เจอ หาไม่เจอ ไอที่ นี่นี่นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ คุณมาดูที่ตรง Option Standard ครับ แล้วดูที่ Subpage นะ ทีเนี้ยมันจะขึ้นคำว่า Subpage scroll ซ้ายขวาเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็ call subpage กดตัว B คือ call แปลว่าเรียกใช้นะครับ แต่ทีเนี้ย เนี่ยผมต้องการเลื่อนเมาส์นะครับ แล้วก็กดที่ subpage ว่า เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ คือไอตัวเนี้ยไอเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาคือมันจะทำงานคุณเห็นช่องสีฟ้าไหมมันก็จะทำงานแบบนี้นะครับนะเอยอันนี้กดผิด <laughs> อันนี้ไม่โชว์ผิดนะครับเนี่ยผมปรับเป็น E กับ R นะตามความสะดวกของผมนะก็คือปรับ E เป็นซ้ายปรับ R เป็นขวานะแต่ตัวต้นตำรับจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวนี้ครับมันน่าจะเป็นตัว F หรือตัวอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าไม่ชัวร์นะแต่ผมทำให้ E เป็นกับ E เป็น R ก็คือมันจะเลื่อนซ้ายขวาเลื่อนซ้ายขวานะครับตรงนี้นะซ้ายขวา เวลาคุณเลื่อนปรับอาวุธครับคุณก็กดตัวนี้ไปซ้ายหรือขวาก็ได้หนึ่งทีนะแล้วคุณก็ใช้เมาส์เลื่อนสล็อตของช่องแต่ละของคุณเองนะครับพอเลื่อนเสร็จแล้วกดคลิกไปนะแล้วมันก็จะสวิตช์ให้นะนี่แล้วก็กดเห็นไหมมันก็จะสวิตช์ให้ประมาณนี้นะครับใครที่สงสัยนะครับก็เอามาบอกต่อกันเป็นเทคนิคการเล่นนะเพื่อความว่องไวนะครับนะ ก็คือการเลื่อน scroll เมาส์นะครับพอเลื่อน scroll เมาส์เสร็จให้คนกดเลือกสล็อตนะครับเลือกสล็อตซ้ายขวานะครับที่มันสามารถเลือกสล็อตได้อันนี้นะ มันเป็นการเลือกสล็อต sub นะครับ สล็อตมันเรียกว่าสล็อตอะไร sub page อ่ะผมเรียก slot support อ่ะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะในการเลือกใช้ไอตัวนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาในการเลือกใช้เนี่ยคุณสามารถกด B เพื่อเรียกใช้ได้นะครับนะ ที่อย่างที่ในเมนูเขาบอกครับคือการเลื่อนช่องนะหรือว่าคุณจะกด 1 2 3 4 5 ก็ได้นะครับนะ แต่ว่าสำหรับไอตรงนี้ครับคุณไม่สามารถกดเลื่อน 2 3 4 5 ได้นะคุณต้องกด left กับ right ไอสล็อตใน slot support เดียวเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนให้นะครับนะในส่วนนี้นะ ก็เป็นความรู้ดีๆนะครับที่เอามาบอกต่อนะครับนะใครที่ มีปัญหาก็เอ้ยอย่าใส่ไว้หลายช่องอ่ะอยากเปลี่ยนนะก็เอามาใช้ประมาณนี้ก็ได้ครับนะ ก็ผม MidtionG นะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับวันนี้มาคลิปสั้นๆนะแค่มาบอกเฉยๆว่ามันทำอย่างนี้ได้มันอย่างนี้ได้นะ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับ